I'm gonna love you when our time is right. Be thinking of you
สวัสดีครับวันนี้พวกเรา นักศึกษาสื่อสารองค์กร
every day and every night.
ปีที่ 2
อ้าวสามเหรอ
กำลังจะขึ้นสามสองกำลังจะสาม
ก็ตอนนี้สองอยู่อ่ะ
So every day
ครั้งแรกนะคะ ปีแรกเลยได้เรียนที่นี่ก็ทั้งปีเลยนะคะคณะนิเทศศาสตร์ที่นี่ 1.1 นะคะ ก็ได้ไปฝึกที่หนังสือพิมพ์แนวหน้าค่ะ คือไปตอนแรก เขาให้เขียนข่าวก็ ตอนแรกก็เขียนไม่ค่อยได้อะค่ะ แต่ว่าพอพักหลังๆ คือได้ออกต่างจังหวัดบ้าง ได้บินไปโน่นไปตังไปทำข่าวที่สงขลาอะไรอย่างงี้ก็สนุกดีค่ะ ชอบแบบนี้
หนังสือพิมพ์บ้านเมืองครับโต้ข่าวอาชญากรรม ฝึกที่นี่ก็ตอนแรกคิดว่าคงจะเจอศพ อย่างที่เพื่อนเคยเจอนะครับ เจอแต่จริงๆเจอแค่ศพเดียวเจอแค่สองศพครับ ก็ไม่ค่อย
รู้สึกยังไงเจอศพของเขา
ศพแรกก็ศพสวยครับ เพราะว่า
ศพสวยด้วยหมายถึงเขาเป็นผู้หญิงสวย
เป็นผู้ชายแต่ว่าแต่งหน้า
อ๋อแต่งหน้าแล้วด้วย
จัดปากให้ยิ้มด้วย
จัดปากให้ยิ้มด้วยใช่ไหม
แต่ศพที่สองนี่ ก็ สยองเล็กน้อยครับ
ก็ได้ออกไปทำข่าวนอกสถานที่ค่ะ แต่ทำข่าวเกี่ยวกับอาชญากรรมค่ะแล้วหนูกลัวผีค่ะ ปุ๊บทำข่าวอาชญากรรมก็โอ้โหเจอประเด็นสำคัญเลยค่ะ ติ้งต่างที่ข่มขืนนะคะแล้วก็ไปหาแบบกระดูกเงี้ยค่ะแบบบ้านก็ล้างโอ้ย บ้าน คนละบ้านล้างมากค่ะแล้วเจออะไรไหมคะเจอที่คาดผมเด็กผู้หญิงค่ะ
เดี๋ยวมันมีแรงดึงดูด
แต่ปรากฏว่า เขาไม่ได้ฆ่าค่ะคาดผมใครก็ไม่รู้ค่ะ ตลก
Make me feel like a man. Da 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 da.
ครับของผม ถ้าพูดถึงถามว่าก่อนฝึกงานครั้งแรกอะเป็นยังไงแล้วความคิดอะ แบบ จะต้องแบบต้องโดนอะไรหลายอย่างเพราะเป็นคนที่เขียนข่าวไม่ได้ แต่มาเรียนที่เนี่ยหลักสูตรของเขาอะคือจะให้เริ่มกันจากการเขียนข่าวก่อนใช่ก็หลังจากนั้นนะก่อนฝึกอะอาจารย์ก็จะเรียกเราสัมภาษณ์ว่าจะส่งเราไปฝึกงานที่ไหนบ้าง ว่าเราอะมีทักษะทางด้านไหนชอบอะไรหลังจากนั้นอะอาจารย์ก็จะเปิดแบบอาจารย์ก็จะบอกว่าเราอาจจะได้ไปฝึกที่ไหนซึ่งตอนนั้นก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้มีโอกาสได้ไปฝึกที่ไทยรัฐออนไลน์หรือ 10VG 3เหมือนกันซึ่ง บอกเลยว่าตอนไปครั้งแรกอ่ะ ไม่สนุกกับการฝึกงาน เพราะว่าที่เนี่ยคือเป็นองค์กรใหญ่ แล้วคือทุกคนอาจจะมีแต่ความเก่ง จะมีความมั่นใจในตัวเองอ่ะจะไม่ค่อยพูดคุยอะไรกับเรามากเท่าไหร่ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆปรับตัวเข้าหาพี่ แล้วพี่ก็จะส่งเราไปทำข่าวนู่นนี่นั่น ก็โอเค ก็สนุกดี จนไม่อยากกลับ แล้วก็ครั้งที่สองก็ไปฝึกงานที่ Radio New TV หรือว่า New TV ตอนนี้เป็น New TV ไปแล้ว เป็นช่องทีวีดิจิตอล ก็โอเคนะครับ เพราะว่าได้ทำมีเดียทำโน่นนี่นั่นก็ชอบดี แต่ไปทำที่เนี่ยพอดีมีโอกาสจาก ทางผู้ใหญ่ของผู้บริหารของ New TV เขาก็ ชวนให้ทำงานต่อ แล้วก็ได้เงินเดือน ตอนแรกก็ ไม่คาดหวังอะไรนะ เพราะว่าฝึกงาน 3 เดือนอ่ะก็เหมือนฝึกทั่วไป แต่เราฝึกจบอ่ะ เราได้เงินเดือนตั้ง10,000 กว่าบาทแล้วเขาก็ชวนเห็นแบบไม่มีใครทำในส่วนของมีเดียของ Facebook อะไรเงี้ยเขาก็ชวนเราทำงานต่อ แล้วก็ทำงานต่อให้กับเขา 3 เดือนก็คือช่วงที่มาเรียนนี่แหละก็คือ เรียนด้วย แล้วก็เลิกเรียนตอนเย็น5 โมงแล้วก็กลับไปทำงานให้เขาจนถึง3 ทุ่ม4 ทุ่มบ้างแล้วแต่ข่าวรายวัน แล้วก็เราก็กลับมาทำงานต่อ ก็อย่างเงี้ยเป็นกิจวัตรประจำวัน 3 เดือนจนถึงจะฝึกงานอีกรอบเนี่ยครับ
ค่ะขอบคุณนะคะสิ่งแรกเลยนะคะที่ทำให้ มีโอกาสมากกว่าที่อื่นนะคะ ก็ขอบคุณสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ค่ะ ที่เปิดโอกาสเปิดการเรียนการสอนแบบ Work Based Learning ค่ะ แล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์ในคณะนะคะ ที่ดูแลให้คำปรึกษากับพวกเราอย่างใกล้ชิดค่ะ แล้วก็ขอบคุณองค์กรนะคะ สื่อต่างๆ ที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาอย่างปี 2 พวกเรานะคะ เข้าไปฝึกงานและได้ประสบการณ์ได้โอกาสต่างๆ มากมายค่ะ การเรียนที่นี่นะคะก็เหมือนกับการเรียนเพื่อไปรออยู่ข้างหน้า ไม่ใช่เป็นการเรียนเพื่อตามกระแส ค่ะ มันทำให้เราได้ประสบการณ์ได้โอกาสพร้อมที่จะก้าวฝึกงานในอนาคตค่ะ
Keep you company. Like this world was only made for you and me. And when it doesn't feel right with another, I hope you believe.